คางูระก่อน เพราะฉะนั้น let's go 5ใบแรกว่ะ โอ้ย เสียวมันไม่ออกสักตัวดิ ปั๊บ อุ้ย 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 มึงไปเรียกเพื่อนมา มึงเรียกเพื่อนมา มึงเรียกเพื่อนมาไหม ไอ้เหี้ย <coughs> ตกใจหมด มึงไปเรียกเพื่อนมา มาไหม มาไหม โอ้ยมา อุ้ย เออ อย่างน้อยก็มา เข้าตีเลย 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 ผมไม่เอาอีกนะ คู่รองอ่ะ พอหลาบ ขอคู่เทพได้ไหม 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 เนาะเนาะ ขอคู่เทพได้ไหม เอาวะ เอาวะ มาไหม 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 ตัวอะไรวะ โอ้ตัวรอบที่แล้ว มาทำไม มาทำไม ตัวรอบที่แล้วจะมาทำไม มา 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 มาปั้นปืนใหญ่ยีโอ เอาสตอเช็คเอาสตอผมดีกว่า ผมไม่มา มา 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 เปิด ปืนใหญ่ มาปั๊บ มาปั้นปืนใหญ่ของผมดีกว่า แล้วก็เราก็จะมาออกทะเล ออกทะเลตามหาดราก้อนบอล โอ้ดูดิจ้ะ จะมาทำไม ตกกระป๋องแล้ว มาทำไม แต่ใบดาวออกเยอะนะ ใบดาวเยอะมาก ใบดาวเยอะมาก ขอเหอะ ขอเหอะ มาเหอะ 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 เดี๋ยวเตียงอังเปาด้วยอะ ถ้ามา เดี๋ยวให้อังเปาอะ มา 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 มาเร็ว มาเร็ว โอ้ยมา ไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะ มาแล้ว มา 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 หมา หมา ลากหมามา ลากหมามา หมาขาวๆล่ะ ลากมา มา มาไหม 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 โอ้ย ไอ้เบาสีท่าเนี่ย มาไหม มาไหม 170 ตัวแล้ว ได้ไอ้คู่รองมันก็ไม่ใช่ป่ะ ใช่ไหม คุณดู ผมอยากเริ่มเปิดแล้ว รู้ไหมไอ้ตัวนั่นน่ะผมดองมาเดือนกว่าเลยนะ มาเหอะมาเหอะ มาเหอะมาเหอะ please โอ้ สับโต้ <laughs> คุณกินอาจจะมาได้ใครจะไปรู้ ใช่ไหมคุณกินมาเปล่า โอ้ โหสับตู้ด้วยสับตู้ด้วย สับตู้ด้วย เปิดแล้วลอง อาปากอาปากแอะ อาป๊อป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  ปุ้ม โอ้ยรอ เกม ทำไมต้องส่งตัวนี้มาให้ผม มีปัญหาอะไร วงการเกม ไม่คิดจะออกจริงดิ โหชายผู้ดวงสวยที่สุดในโลกอนิเมะ ผมอะ ชายผู้ดวงสวยสุดในโลกอนิเมะ เปิด ตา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  เออร้องเพลงเพี้ยนแจกไปเหลือเลย เออเยี่ยม เยี่ยม มาเฮ้อะ มึงอะอาหมวยอะมานี่ไม่ต้องไปมานู่นสองสามตัว ไปมาไอ้ดีอื่นหรอกออกแค่สองสามตัวอย่างเงี้ยใครจะไปชอบหือ ว่าหาผมบ้างขอร้อง6 เดือนเนี้ยผมเกลือมามากได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นผมขอให้ทีมไปไกล ถ้าได้มาทีมไปไกลแน่นอน นะ มาเหอะ อย่าลีลา อย่าลีลา อย่าลีลาโอ้ โอ้ โอ้ มึงไม่มาแต่มึงเอาตัวก๊อปปี้มา ผมเกลือเออเกลือจริง เอาหมวยไม่มา เอาหมวยเอาหมวยเอาหมวยมาเหอะมาเหอะ มาเหอะมาเหอะ ปั๊บ แม่บด เฮ้ยผมต้องการอาหมวยไม่ใช่แม่มดเอาอาหมวยมา อาหมวยมา อย่าลีลออย่า ผมจะได้ไอ้แว่นแล้วจริงดิ ผมเปิดสุของคุณ10 กิโลไบต์ อ้าปากปุ๊บกดเลย เอ้ย โอ้โห แบบนี้รู้มืออย่างนี้รู้มือ แบบนี้รู้มือเลยเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย แหละตัวเนี่ยเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย
When you want to get off the darkest ground,
โอ้
but gravity
ผมว่าเพลง ACS นี้ไม่ดีว่ะ แป๊บนึงคนดู
Earth from a
ผมว่าผมต้องเปิดเพลง
You should grow feathers and see this too.
ผมต้องเปิดเพลง ไอเซน <laughs> มาดู ผมได้รวบรวมบังไคแล้วมันต้องมา ต้องมาต้องมาผมรวบรวมบังไคไว้แล้วเว้ย บังไค ไอเซนซูซูเกะ ยูฮาบักอา อันนั้นนั่นก็กูโดนกูไหน ร้องเลยร้องเลยร้องเลย โอ้ไม่ออกจริงดิออกแต่ไอ้แว่นจริงดิ ถ้าออกแล้วถ้าออกเดี๋ยวทำเรื่องน่าอายกลาง stream หนึ่งอันเลยมา โอ้โหไม่มายังไม่มา อ๋อนี่แสดงว่าผมต้องได้กับไอเซนนะ โอ้ไม่มาไม่มา ไม่มา ไม่มาไม่มาโอ้อะไรวะอะไรวะเดี๋ยวนี้แอดมินเนนแอดมินธนวัฒน์เดี๋ยวแล้ว ไม่มาไม่มาไม่มาโอ้ไอเซนโซซุเกะ ยูฮาบักอา มา10 ครั้งสุดท้ายฟรี10 ครั้งฟรีสุดท้าย โลกได้ไอ้แว่นเนี่ยได้แต่ไอ้แว่นเนี่ย โอ้เลยเหลือ โอ้ยผิดตู้ผิดตู้ หกยูฮาบักอา แอนอาดูดูกุยกุยไหน อันนี้ซาเนชิอา ปุ๊บ พี่ร้อยเจอกู ถ้าได้อมวยปั้นพี109ดาวเม็ก ถ้าหมดเนี่ยไม่ถ้าหมดเนี่ยได้อะ ปั้นเลยสัตว์9ดาวพี100แม็กกูเอาจริงถ้ามึงมาจะปั้นให้สุด สุดในวงการเกม เสียงของฉันอะ ไม่ได้ตอบสนองกับแกสินะ เสียงของฉันอะต้องไปถึงแน่นอน ป๊อป โอเค ไอเซนไม่ช่วย ปิดก่อน ไอเซนไม่ช่วยเลยอะไรเนี่ยยูฮาบักอา ออกเกมเข้าไป ยูฮาบักอา โอ้ยโอ้อะไรเนี่ย เกลือว่ะ เออคุณกินหน้าเกมว่ะ ยูฮาบักอาเลยคุณดู มีแค่สองคนก็ถึงกับตึงยูฮาบักอา โอ้ ไอเชนโซซุเกะ ไม่มาไม่มาโอ้ มาเฮ้ยเนี่ย เออท้อดูก็ท้อผมก็ท้อครับ แต่ว่าคุณดูผมมีคำสอนอย่างหนึ่ง มวยมีหลายยก อย่าเพิ่งตัดสินที่ยกแรก เพราะฉะนั้น ยกสอง เอ้ยแมวกวัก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 มากวักมากวักโชคล่างมากวักโชคล่างมา กวักโชคล่างมากวักมากวักมาเดี๋ยวเปิดไอซีรอบนึง กวักมากวักมากวักโชคล่างมา กวักมากวักมา กวักมากวัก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  กวักมา เฮ้ยไอ้ที่อยู่ในเกมไอเดิลพอแล้วไม่ต้องออกมาดิ ขอร้องเออที่ รู้สึกไอเซนเฉย เฮ้ยผมอะ คุณเลวเลยนะเว้ย ไม่ออกจริงดิไม่ออกจริงดิ เฮ้ยวงการเกม โอ้ย วงการเกม ทำเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โหวงการเกม ได้ ก่อนที่จะไปเปิด300เพชรสุดท้ายที่ผมมีอยู่ ผมไปเอ็กแวนนี่ก่อน ใจร้าวก่อนผมว่าใจร้าวก่อน ว่าท้อว่ะ สาเหตุที่คนเลิกเล่นอันดับที่หนึ่งอะ ไอ้แว่น เอ้ย ไอ้แว่น โอ้โห เกลือ มีแต่เกลือ เค็มๆเลยพี่น้อง 200 บี้ใช่แล้ว มันคืองบสุดท้ายที่มีอยู่ เอาผมยอมไลฟ์บินละ เดี๋ยวเปิดเพลงนี้ปั๊บ ไอเพลงไอเซนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะ ไลฟ์บินแน่นอน เพราะฉะนั้นผมจะเปิดช่วงท้าย เออไม่ใช่ดิ มาดู200 บี้สุดท้ายเว้ย ผมจะฝันดีหรือผมจะฝันร้าย มันขึ้นอยู่กับมือนี้เลย มันขึ้นอยู่กับนิ้วชี้ของผม มันขึ้นอยู่กับ งบของผมที่มี มันขึ้นอยู่กับคนดูที่ดูอยู่2 คน ไม่เป็นไรเราดูว่าดีละ ผมกำลัง รวบรวมพลังเครื่องสุดท้าย ที่ผมฟาร์มมาเดือนกว่า อดทนมา หลายเรื่อง skip ไม่ skip ผม จะต้องได้ สมัย ได้ไหมได้ไหม โอ้ย ปั้ง ไม่หมดน้อย อยู่นะ มันอยู่ในไอเดอร์นู่น พอ เดี๋ยวไลฟ์บิน170 ตัว300 รูบี้ ได้ไอ้แหวนตัวเดียวไอ้ใจร้าว โอ้ยรอ เอ้ยดีดิเออ โอ้ยรอโอ้ยก่อน กบดาวกี่ตัวตัวเดียวชัวร์เฮ้ย โอ้กดกบว่าตัวดี